เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ มากับหัวข้อที่แบบว่าช่วงนี้วาสนาความรักของเราจะเป็นยังไง จะรุ่งหรือว่าจะร่วงประมาณไหนนะจ๊ะ เออ ก็ดูสั้นๆเนาะ หนึ่งถึงสาม เดือนหรือว่าภายในสิ้นปีนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยดวงความรักของเราเนี่ยจะมีวาสนาความรักเกิดขึ้นกับเขาบ้างไหม ได้เป็นวาสนาของใครสักคนบ้างไหม อารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่กองที่หนึ่งนะ กองที่สอง กองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งสมาธิ ใจเย็นๆ ใจร่มๆเนาะ มาดูกันเพื่อความบันเทิงนะคะว่า วาสนาความรักของเราในช่วงนี้เนี่ย ในปีนี้เนี่ย จะเป็นยังไง จะเป็นไปในทิศทางไหน อืม จะออกมาแบบว่าแนวรุ่งหรือว่าแนวร่วงนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มาดูเขาเรียกว่าอะไรเรื่องราวความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้ดีกว่า ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงก่อนนะ ขอห้าใบ อืม คิงเหรียญบางคนออกแนวชิลๆกับเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนโสดมีแฟนแอบรักแอบชอบหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะรู้สึกว่านิ่งๆแล้วก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องของความมั่นคงบางสิ่งบางอย่างมากกว่าหรือต้องการความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้หวือหวาผ่านมาแล้วผ่านไปต้องการความความสัมพันธ์ที่มันดูมั่นคงแข็งแรงนะจ๊ะถึงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ไม่เป็นไรอารมณ์ประมาณนี้ได้ไม่บางคนก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินเนาะอืม ทำไมคนกองนี้พลังงานส่วนใหญ่รู้สึกว่าเรื่องของความรักมันดูห่างไกลนะ อ่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะวันๆไม่ได้เจอใครหรือวันๆก็ไม่ได้คุยกับใครฉะนั้นจะมีใครเข้ามาจะมีเจอวาสนาความรักมันก็เลยดูเป็นเรื่องยากแล้วก็ในใจลึกๆคุณรู้ว่าคุณเป็นคนช่างเลือก <laughs> บางทีพระแม่หรือใครบางคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยขอเขาอาจจะส่งมาแล้วแต่คุณแบบว่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็อยากคุยแต่บางวันก็อยากอยู่คนเดียว <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าตัวเราอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับความรักหรือความรักดีๆคงไม่ได้เดินทางเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องเครียดหลายเรื่องทำให้เรื่องของความรักอาจจะไม่ใช่โฟกัสหลักก็ได้อืมแล้วก็เหมือนมีพลังงานด้านลบมุมมองเกี่ยวกับความรักค่อนข้างเยอะว่าตัวเราเนี่ยแหละไม่ค่อยเหมาะสมกับความรักสักเท่าไหร่นะจ๊ะอืม เอามาดูหัวข้อต่อไปสิว่าแล้ววาสนาของความรักสำหรับคนกองที่หนึ่งล่ะในช่วงวันนี้จนถึงสิ้นปีหรือในสามเดือนนับจากเนี้ยจะเป็นยังไงคะขอห้าใบก่อน อืม Chariot บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางนะจ๊ะอ่ามีพลังงานของการเดินทาง พลังงานของต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้ พลังงานของคนในเครื่องแบบหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางระยะทางอะไรบางอย่างได้นะจ๊ะอืม สองไม้อ่าพลังงานต่างชาติเยอะนะเนี่ย Hanged Man แปดเหรียญสี่ดาบแล้วก็สิบเหรียญ ถ้าเกิดถามว่าวาสนาของความรักจะเป็นยังไงความรักอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูไม่ได้หวือหวานะคะ แล้วก็บางคนอาจจะดีลกันด้วยรักทางไกลก็ได้ มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่ไอสิ่งที่หวือหวาไม่รู้ทำไมไพ่ถึงบอกเรื่องของการเงินอ่ะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ในที่นี้อาจจะเป็นตัวเราโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินการสร้างความมั่นคงในชีวิตมากกว่าในเรื่องของความรักด้วยก็ได้นะจ๊ะ แม้ว่าในใจอยากจะมีความรัก แต่เอาเข้าจริงถ้าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ คุณจะเลือกเงิน หรือเลือกอะไรที่มันจับต้องได้ไว้ก่อนอารมณ์ประมาณนี้ถามว่าเฝ้ารอความรักไหมเฝ้ารอ ไม่ใช่ว่าไม่เฝ้ารอ แต่ก็ เหมือนชีวิตไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะไม่ได้ค่อยได้เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยซ้ำดังนั้นคุณเลยรู้สึกว่าถ้าความรักอ่ะไม่โอเค แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งอ่ะต้องได้ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เออ หรือไม่ก็ต้องได้เงินก้อน เออ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะอาไพ่มีอะไรจะบอกอีกคะ ในเรื่องของวาสนาความรักของคนในกองนี้มีอะไรอีก แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าจะได้เจอนะ คนกองนี้อาจจะได้เจอสายเปย์ด้วยซ้ำอืม จริงๆก็อยากมีอารมณ์ตกหลุมรักเนาะจังหวะตกหลุมรักอะไรกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยสร้างความชุ่มชื่นให้กับหัวใจ Tower High Priestess มันจะมีบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ ด้วยความที่เราสวยอะ่ะเออ High Priestess มา Queen ถ้วยมานะคะ Temperance มาหกเหรียญมานะจ๊ะช่วงนี้ อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือทำบุญใจบุญสุนทานเข้าไว้นะคะกำลังดึงดูดคู่เขาเรียกว่าอะไรอะคู่บุญคู่บารมี คู่พลังงานบวกนะจ๊ะ จะมีคนบางคนเข้ามาตกหลุมรักเราหรือเข้ามาในชีวิตเราแบบที่เราก็ไม่ทันตั้งตัว แบบที่เราก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เออเขาจะเข้ามาชอบเรา เข้ามาหลงเสน่ห์เรา แต่ว่าช่วงแรกจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ในที่นี้อาจจะไม่ได้แบบว่าดูหวือหวาหรือจีบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบลุกลุกแบบน่ากลัวนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นการจีบแบบออกแนวสายเปย์ได้ ออกแนวมีความเป็นห่วงเป็นใย มีการแสดงออกในเรื่องของความเมตตาจิตอะไรอย่างเงี้ยความอบอุ่นได้นะคะ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดรู้จักนิสัยกันนะจ๊ะอ่ะมีอะไรอีกคะไพ่ ว่าวาสนาความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้จะเป็นยังไงอีก แล้วก็ในที่เนี้ยบางทีคนกองนี้อาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ อืม เจ็ดดาบ เป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวหรือเปล่า ไม่ค่อยออกไปไหนหรือเปล่า คนกองนี้ เพราะว่าในใจลึกๆรู้สึกว่าอยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ เออ ฉันก็ดูแลตัวเองได้ อะ บางคนน่ะเคยผ่านเรื่องราวความรัก เคยผ่านเรื่องราวของความเจ็บปวด แต่ถามว่ามันดีขึ้นไหม มันดีขึ้น แต่แผลใจก็ยังมีอยู่ แต่คุณก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับความรักอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ เนี่ย เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะกล้าที่จะออกจากกรอบของตัวเอง กล้าที่จะออกจากความคิดบางอย่างของตัวเอง ในที่นี้อาจจะหมายถึงการเดินทางมากขึ้น การพบปะผู้คนมากขึ้น หรือการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ เออ ที่บางทีลุคสไตล์เนี่ยไม่ใช่สำหรับฝั่งเราอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ก็คือแปดดาบเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณกำลังจะออกจาก safe zone ของตัวเองแล้วอะเหมือนพยายามที่จะเห็นโลกมากขึ้นแล้ว พยายามที่กำลังจะลุกแล้วอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบอยู่ในขั้นที่แบบว่าเตรียมจะลุกนะ แต่บางคนก็อาจจะแบบว่าปลดล็อกตัวเองแล้วก็ก้าวเดินแล้วได้ซ้ำแล้วก็ The Death มา มันมีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ High Priestess มาอีกแล้วนะจ๊ะ King เหรียญก็มานะจ๊ะ เรารู้สึกว่าจะได้เจอสายเปย์นะเธอ หน้าที่การงานดีนะคะอาบอกเลยแต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่แต่เขามีเท่าไหร่เขาให้คุณนะ แต่ว่าให้สืบดูนิดนึงว่าเขาโสดหรือเปล่านะคะ ให้ระวังไม่ก็ตัวเราอาจจะแบบว่าเก็บไว้อยู่สองคนเนาะพูดคุยกันเริ่มต้นน่ะเออแต่ถามว่ามันมีไหมความรัก เรามองว่ามีนะคะ แล้วก็ในที่นี้บางคนถ้าอยู่ในสถานการณ์ ความรักไม่ชัดเจน ความรักไม่โอเค เรารู้สึกว่ามันจะจบ อืม บอกเลยนะคะว่ามันจะจบ คือเจ็บแต่จบอะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เลือกเราหลังจากนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่เลือกเราหรือชัดเจนกับเรามากกว่าที่เป็นอยู่อยู่แล้ว ดังนั้นตัวเราอะจะค้นพบสัจธรรมบางอย่าง แล้วก็กล้าที่จะออกจาก safe zone บางอย่างที่มีให้เขาอะเออกล้าที่จะจบ แม้ว่าเขาจะอาจจะปรนเปรอนู่นปรนเปรอนี่ให้คุณ แต่คุณก็จะรู้สึกว่ามันก็แค่ได้แค่นั้นน่ะ เหมือนได้แค่สิ่งของ ได้แค่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอนาคตเขาอะไม่ได้มองเราอะอืมถ้าเกิดในกรณีที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเอ่อบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกว่าคุณจะได้ปลดล็อกตัวเองออกจากจุดนั้นได้แล้วนะจ๊ะอืมเอามาดูอีกซิว่าไพ่มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับความรักอีกนะคะ ในช่วงนี้ ขอสามใบแล้วกัน ชัยชนะนะคะอืมไม่ว่าหวังเรื่องอะไร คุณกำลังจะได้รับข่าวดี เรื่องราวดีๆ ในเร็วๆนี้ อภิรมย์มาเรารู้สึกว่าความรักที่คุณกำลังถวิลหา ความรักที่เคยคุณเคยเฝ้าฝัน เคยวาดฝันไว้ เคยนึกไว้ ว่าฉันอยากได้ความรักรูปแบบความสัมพันธ์ healthy แบบนี้นะ ดูแลเอาใจใส่นะ เออใส่เปย์นะ รักเรานะ เอ็นดูเรานะ เมตตาเรานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รูปร่างหน้าตาอย่างงู้นอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้นะคะเออบอกเลย คุณจะได้ในสิ่งที่คุณนึก ในสิ่งที่คุณฝันในเร็วๆนี้นะ แต่ว่าคุณต้องปลดล็อก ตัวเองก่อนจากเรื่องความรักแย่ๆจากความรักที่ไม่ดีนะคะแล้วก็อย่ากังวลใจไปไพ่ High Priestess อันนี้ก็คล้ายๆ High Priestess นะขึ้นมาบ่อยนะอ่าเรามองว่าคนกองนี้จะมี sense บางอย่างเมื่อได้เจอกับเขาแล้วคุณจะรู้อะ ว่าคนคนนี้แหละต้องมี something บางอย่างกับเขาฉันเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเรารู้สึกว่า ความรักที่คุณอยากเจอความรักที่คุณอยากไขว่คว้าความรักที่คุณอยากมีกำลังจะเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆแล้วนะคะเรารู้สึกว่าบางคนก็ไม่เกินสามเดือนนี้หรอกเออแต่บางคนอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะอย่างที่บอกเนาะแปดดาบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันยังไงก็อยู่ที่ตัวเราเป็นคนเลือกเดินด้วยนะจ๊ะยังไงขอให้คนกองนี้ happy มีความสุขนะคะเจอความรักที่ดีเจอความรักที่มั่นคงและรักที่เขาเห็นค่าเรานะจ๊ะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า มาถึงกองที่สองนะคะใครที่เลือกกองที่สองมาตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะมาดูกันว่าความรักของเราในช่วงปีนี้เนี่ยหรือในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ยเออวาสนาความรักจะเป็นยังไงมาดูเรื่องราวความรักโดยทั่วไปของเราก่อนในช่วงนี้ว่าเรากำลังพบเจอกับอะไรนะจ๊ะเออ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เจ็ดดาบบางคนเหมือนแบบว่าไม่ค่อยหมดศรัทธากับความรักก็ได้อยู่ในความรักที่แบบว่าเปิดเผยไม่ได้ก็ได้ต้องแอบ แอบในที่นี้คือแอบรักแอบชอบแอบคบกันแอบคุยกันเพราะว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็ได้หรือมันมีปัจจัยอย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะหรือไม่บางคนก็รู้สึกว่า เอ้ยเจอแต่ความรักไม่มีไม่ดีมาฉันไม่อยากมีความรักแล้วแต่อยากฟังไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะอ่า Judgment สิบไม้คุณรู้สึกว่าทำไมจักรวาลหรือสวรรค์หรือพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วตามแต่เหมือนมอบบทเรียนให้ความรักของคุณนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะยาก เออมีเหมือนแบบว่ามีเข้ามาแล้วก็ผ่านไปมีเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเหมือนมันไม่ค่อยสมหวังมันไม่ค่อยแบบ happy ใจในแบบที่คุณอยากได้สักเท่าไหร่แต่ถามว่ายังมีความหวังไหมเรารู้สึกว่าคนกองนี้ยังมีความหวังนะคะยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความหวังเกี่ยวกับความคิดในเรื่องเกี่ยวกับความรักยังมีอยู่แล้วก็อยากได้บางคนนี่อยากแต่งงานนะอ่ะบอกเลยไม่ว่าจักรวาลจะเหวี่ยงใครมาก็ตามแต่คุณรู้สึกว่ามีความใฝ่ฝันนึงก็คือคบชัดเจนนะมันมีอยู่แล้วแหละแล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงแบบอยู่ในช่วงของการแต่งงานช่วงของการมีครอบครัวเนาะแล้วก็ในที่นี้คือมันต้องสมบูรณ์แบบทุกด้านนะไม่ใช่รักอย่างเดียวแล้วกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องกินได้มีเงินได้อะไรอย่างเงี้ยการที่จะมีครอบครัวมันต้องใช้เงินอารมณ์ประมาณนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความรักที่มันพร้อมที่มันดูโรแมนติกเหมือนในนิยายอะไรเงี้ยตอนจบแล้วอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะดูเหนื่อยแล้วก็รอคอยปาฏิหาริย์ไปหน่อยแค่นั้นแหละเออ เอามาดูซิว่า อ่าไม่ใช่วาสนาความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะขอห้าใบ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เปิดก่อนห้าใบเนาะ อ่ะล่วงมากี่ใบแล้วเนี่ย ในเมื่อเขาอยากออกนะ thank you ก็ให้เขาออกแล้วกัน เรารู้สึกว่าคนกองนี้อยากมีโมเมนต์จังหวะตกหลุมรักเหมือนกัน ด้วยความที่มันเป็นเด็กถ้วย อยากจะหาอะไรที่มันดูตื่นเต้นใจ อะไรที่มันดูเหมือนมีแรงบันดาลใจให้กับชีวิตมากขึ้น เออ แล้วก็ให้ระวังหน่อยคนกองนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าหลงคนง่าย ตกหลุมรักง่ายได้เหมือนกันนะ แต่ก็หน่ายเร็ว <laughs> เป็นคนขี้เบื่อหรือเปล่า ควีนดาบ ควีนเหรียญ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะดุนะคะ เออ แต่ถามว่ามันจะมีคนเข้ามาไหมเอาจริงมันมีคนเข้ามาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะอ่า อ่ะมันจะมีชายหนุ่มบางคนเข้ามาขอความรักเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่คนกองนี้บอกเลยนะว่าเราอ่ะเข้าหายาก ดูดุดูหยิ่งอ่ะอ่าดังนั้นต้องฝึกยิ้ม ฝึกมีมนุษยสัมพันธ์มากกว่านี้นะคะ ดูดูเหมือนแบบ คุยเล่นด้วยยากอารมณ์ประมาณนี้ในสายตาเขาหรือในสายตาคนอื่นก็ได้นะ แต่เรารู้สึกว่าจะมีคนอะเข้ามาหยอดเข้ามาอ่อยเรา มีความเจ้าชู้ใส่เราจะถามว่าเราสนใจไหมถ้าดูจากหน้าไพ่ทำเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆก็สนใจ แต่ก็ไม่ค่อยไว้ใจอยู่เออแต่ไม่ค่อยไว้ใจแต่ก็สนใจเขาอยู่ แล้วก็มีการคิดเยอะมีการคิดมาก แต่อีกใจหนึ่งก็หวังว่าเขาจะมาปลดล็อกบางอย่างในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ จริงๆวาสนาในความรักของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคนกองนี้ในช่วงนี้ขอขยายเดอะเดทนิดนึง เราจะมีการจบเรื่องราวที่เครียดๆถ้าเกิดคุณเจอความรักที่มันไม่ดี ความรักที่มันไม่โอเค มันก็กำลังจะจบไปนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆก็ปล่อยมือเนาะ บางทีอ่ะความรักไม่ดีที่อยู่กับเรานาน แล้วเราตัดพ้อต่อว่าไม่ใช่ใครหรอก เรานี่แหละไม่ปล่อยมือจากความรักแย่ๆเหล่านั้นเอง ดังนั้นอยู่ที่คุณเลือกนะคะ ว่าจะไปต่อหรือเปล่า คนคนนี้ถ้าเกิดไม่รู้ว่าคนกองนี้อาจจะดีลกับใครอยู่หรืออาจจะไม่ดีลก็ได้ขอพูดในกรณีที่ดีลแล้วความรักมันไม่ชัดเจน ความรักมันไม่ได้เปิดเผยนะคะ แล้วเป็นความรักที่ไม่ดีไพ่กำลังจะบอกว่า คุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะ ก็ปล่อยผ่านอ่าเลือกได้ชีวิตเรา มีการเลือกบางอย่างได้นะจ๊ะ เมื่อเราเลือกให้สิ่งหนึ่งผ่านไปเราสักพัก เดี๋ยวสิ่งใหม่ก็จะเข้ามานะคะ อืม เอามาดูซิวาสนาความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้จะมีอะไรอีกขออีกห้าใบค่ะ หนึ่งไม้ จริงๆเรารู้สึกว่าคุณนะมีความมุ่งมั่นในการเริ่มต้นบางอย่างนะ เหมือนถ้าอยู่ในกรณีที่ความรักมันไม่ดี ความรักที่ toxic เรารู้สึกว่าลึกๆในใจคุณก็อยากจะเลิกอยากจะเริ่มต้นบางอย่างให้มันชัดเจน ถ้าเกิดเขาอยากจะชัดเจนกับเราก็คือโอกาสนี้ให้ชัดเจน แต่ถ้าเกิดเขาไม่เรารู้สึกว่าคุณก็จะ move on แล้วล่ะเออมีความคิดบางอย่างที่อยากจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมา ให้มันชัดเจนมากขึ้น หรือบางคนอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการงานไปเลยก็ได้ เรื่องของความรักพักไว้ก่อนอ่า ห้าไม้ หกเหรียญ The Magician Hermit แล้วก็แปดเหรียญ เรารู้สึกว่ามันจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะเป็น อ่า บุคคลสองบุคคลนะ <laughs> ทำให้คนกองนี้อาจจะว้าวุ่นใจเกี่ยวกับความรักไปบ้าง เออ จะมีการเข้ามาเริ่มต้นในที่เนี้ย อาจจะเข้ามาพูดคุยสานความสัมพันธ์ แต่ว่า คนหนึ่งอ่ะ ก็คืออาจจะมีมุกแพรวๆ เข้าสังคมเก่ง มีเสน่ห์ด้วยความเป็น Magician เนาะ มันก็เลยอาจจะดูแบบกระลงกระล่อนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งนะคะ เขารู้ว่าเขาต้องพูดอะไร เขาต้องแสดงออกอะไร บางคนเนี่ยถึงขั้นแต่งหน้าแต่งตัวเก่งด้วยเหมือนกันนะ แต่อีกคนนึงจะออกแนวเงียบๆ แต่ว่ามีความรู้มีความสามารถนะ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออก อาจจะไม่ได้หวือหวา แล้วก็อาจจะไม่ได้โรแมนติก ดังนั้นเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่ามันจะมีคนเข้ามาแต่ให้คนกองเนี้ยค่อยๆดูไปนะคะอ่าในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ ทำบุญทำทานเก็บแต้มบุญไว้ด้วยก็ดีนะ แล้วเรารู้สึกว่าเป็นความรักที่มีการให้แล้วก็มีการรับในระดับที่ดี อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะอ่า อ่ะมาดูซิว่าวาสนาความรักคนกองนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ขออีกห้าใบค่ะ อืม ไม่ต่างจากกองแรกแต่คนละด้านกันนะจ๊ะ คนกองนี้เรารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่โอเค ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักครั้งก่อน หรือกำลังเจออยู่ณปัจจุบันนี้ เรารู้สึกว่าคุณควรที่จะเดินออกมาได้แล้วนะ อ่า ควรที่จะเดินออกมา ควรที่จะ move on ได้แล้ว เหมือนไพ่บอกว่าเนี่ยคุณเลือกได้ อยู่ที่คุณเลือก บางครั้งอ่ะ ตอนนี้มันเหนื่อย ตอนนี้มันล้า ตอนนี้มันแบบว่าท้อแท้ใจ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีก็ไปต่อดีกว่า อย่ารอเขาเลย อืม บางทีเราให้โอกาสเขามาเต็มที่แล้วเนาะ เราให้โอกาสเขามานานหรือยังทั้งปีเนี่ย ให้มันจะหมดปีอยู่แล้ว อย่าลืมนะ หมดปีนี่คือเราก็แก่ขึ้นนะ ริ้วรอยเราก็เพิ่มมากขึ้นนะ เออ ดังนั้นเราควรเลือกสิ่งที่มันแฮปปี้กับชีวิตไว้ในชีวิตเราดีกว่า จริงๆ ข้าวยากหมากแพง ไอ้งานก็ยุ่ง งานก็เครียด เรื่องนู้นก็แย่อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าความรักควรจะเป็นความรักที่ดีๆไหม ถ้ามันไม่ใช่ความรักที่ดีก็ปล่อยมันได้แล้วนะ จากหน้าไพ่บอกนะคะ เอ่อ แล้วก็ในที่นี้อีกกรณีนึงก็คือ คนที่มีแผลใจเนาะ เรารู้สึกว่าให้ move on อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ เก็บเขาไว้ในใจได้นะ เอ่อ เพราะยังไงคนเรามันคงไม่ลืมหรอก แต่เรารู้สึกว่าคุณต้องไปต่อข้างหน้า หนทางชีวิตคุณเลือกได้จริงๆอ่ะ คุณมีความสุขกับตัวคุณเองได้นะ แค่ช่วงนี้ก็มีเหงาบ้าง คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ไพ่บอกนะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่แฮปปี้ ดังนั้นมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ เออ แล้วคุณจะได้เจอรักที่ดีแต่กว่าจะได้เจอก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะอาจจะได้เจอก็อาจจะแบบว่ามีบาดแผลไปบ้างแล้วก็ในที่นี้อีกกรณีนึงก็คือความรักที่ไม่ดีกำลังจะผ่านพ้นไปกำลังจะเข้าสู่ความรักที่ดีๆแต่หนทางที่จะเข้าสู่ได้ตัวเราเป็นคนเลือกเหมือนกันนะจ๊ะเอ่อเลือกให้ดีนะบางคนเลือกไม่ดีก็อย่ามาโวยวายไพ่นะคะอยู่ที่เราเลือกนะจ๊ะเออ เอามาดูซิว่าดวงความรักช่วงนี้จะมีอะไรอีกจะเป็นยังไงอีกขอห้าขอสามใบค่ะพูดผิด พุ่งทะยานนะจ๊ะบางคนมี passion บางอย่างว่าใช่มาดามมันจะหมดปีแล้วฉะนั้นฉันควรทิ้งอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตไปได้แล้วแล้วฉันจะไปต่อแล้วเพราะว่าผู้ชายดีๆยังมีอีกเยอะ เนี่ยความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมให้ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะคุณกองนี้ <laughs> เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความพร้อมที่จะมีความรักนะคะคุณเป็นคนผู้หญิงที่ดีนะเป็นผู้หญิงที่น่ารักเป็นผู้หญิงที่ดูอบอุ่นดังนั้นไพ่เลยบอกว่าคุณน่ะจริงๆแล้วพร้อมที่จะมีความรักพร้อมที่จะได้รับความรักพร้อมที่จะเป็นคนสำคัญเป็นวาสนาของใครหลายๆคนก็ได้เออ เนี่ยลงทุนลงแรงนิดนึงแล้วก็อะไรนะ ความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าความรักดีๆกำลังจะเข้ามาแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยบางคนอาจจะใช้เวลามากกว่าสามเดือนนี้ก็ได้แต่มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่บางอย่างนั้นจะเกิดขึ้นได้ตัวคุณต้องเป็นคนลงมือทำด้วยอืมวาสนาความรักหรือเรื่องราวความรักที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้แล้วนะคะคุณกองที่สองนะจ๊ะ ยังไงก็เลือกให้ดี หนทางของตัวเองนะคะแล้วก็ทำตัวให้สวยด้วยนะเรารู้สึกว่าการลงทุนลงแรงเนี่ยนอกจากแบบว่ามีทัศนคติในแง่บวกเกี่ยวกับความรักแล้วการออกไปเปิดโลกแล้วก็คือการลงทุนกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะลดความอ้วนแต่งหน้าให้สวยให้มันเข้าสไตล์เนาะการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมความสวยมันต้องใช้เงินดังนั้นการงานก็อย่าให้พร่องนะคะยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะมาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะชา เอาละค่ะมาถึงกองสุดท้ายกองที่สามแล้วนะจ๊ะวาสนาเราจะเป็นยังไงเป็นดวงโดยรวมนะคะมาดูโดยทั่วไปเกี่ยวกับความรักของคนกองนี้ก่อน เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดูนิ่งๆเนาะ บางคนเหนื่อยแล้วอะอยากพักในเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือไม่ก็ความรักช่วงนี้อาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะดูนิ่งๆดูเงียบๆไม่อยากจะคิดไม่อยากจะตัดสินใจอะไรก็ได้นะจ๊ะอืม หรือบางคนถ้าอยู่บนคานก็อยู่บนคานจนแบบว่าไม่คิดว่าทางลงอยู่ทางไหนลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำนะ เดวิล แปดถ้วยบางคนนึกถึงคนเก่านะพลังงานของคนเก่าๆไม่รู้เพราะสิ้นปีหรือเปล่าไม่มีใครให้คิดถึงก็เลยกลับไปคิดถึงเขาหรือเปล่าเออให้ระวังไว้หน่อยบางคนก็อาจจะเป็นพลังงานของคนไกลนะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้นะจ๊ะอืม ค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะแต่ถามว่ายังมีโมเมนต์ดีๆเกี่ยวกับความรักไหมเรารู้สึกว่าคุณกองนี้ยังมีทัศนคติดีๆเกี่ยวกับความรักนะคะว่าฉันจะได้เจอ ฉันจะได้รัก อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ได้นะอืมเหมือนรักดีๆกำลังรอฉันอยู่ ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางทีคนกองนี้ดีลกับคนของตัวเองอยู่แล้ว แต่มีคนเก่าๆเข้ามาสร้างกิเลสให้เราหรือเปล่า เออเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะโหยหาเขาอยากจะครอบครองเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังไว้หน่อยนะคะเออดังนั้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีความเครียดในความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะอยู่พลังงานที่แตกต่างกันนะ แต่เรารู้สึกว่าแม้ว่าจะมีความเครียด มีความกังวลใจ มีความเสียใจอะไร แต่คุณยังมีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับความรักว่า คุณจะได้เจอรักที่ดี รักที่มันดึงดูดใจ ไม่ใช่รักแบบว่าดูจืดๆชืดๆด้วยนะที่คุณอยากได้ก็เป็นรักที่แบบว่าดูเหมือน เป็นคู่แท้ เป็นเนื้อคู่ เป็นความรักที่มันดูโรแมนติกอะไรอย่างนั้นน่ะ เออ มีแรงดึงดูดบางอย่าง อ่ะ มาดูวาสนาความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้ ในสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปหรือวันนี้จนถึงสิ้นปีก็ได้นะจ๊ะ ขอห้าใบค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณ ไม่ก็คนกองนี้อาจจะมีแอบตกหลุมรักใครที่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ก็รักเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย รักเขา วาสนาของความรักเหรอ เรารู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณอะตึกตักหัวใจนะ อ่า บอกเลย เป็นคนที่ดูถ้าจากพื้นดวงนะคะ อาจจะเป็นคนอายุเยอะกว่า หรือดูมีความสุขุม มีความนิ่ง หน้าที่การงานดีกว่า หรือไม่ก็อาจจะอายุเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ไปต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หน้าที่การงานดี หรือคนละศาสนาอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่มันมีความต่างกัน เรารู้สึกว่าเขาจะนิ่งๆ อาจจะดูไม่ค่อยสนใจแต่คนกองนี้สู้ไหมในเรื่องเกี่ยวกับความรักสู้ เออจะมีโมเมนต์ได้ตกหลุมรักนะคะ อืม แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนคุณรู้สึกว่ามันดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะมาดาม แต่ก็อย่างน้อยก็หัวใจได้ชุ่มชื่นแหละ ถ้าวาสนาความรักเธอน่ะ เออ มันก็ยังได้มีอารมณ์แบบว่าชุ่มชื่นใจเกิดขึ้นอยู่บ้าง เออ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอามาดูขออีกห้าใบค่ะ แต่อาจจะต้องใช้ความพยายามในการเข้าหาเขานิดหนึ่งนะจ๊ะคนกองนี้ ทำไมออกแนวบอกเขาไม่ได้เข้ามาจีบแต่ต้องเข้าไปจีบเขานะเนี่ย เออ คนกองนี้อย่าด้อยค่าตัวเองนะคะ ว่าตัวเองไม่มีค่า หรือเราด้อยกว่าเขา เราไม่เหมาะสมกว่าเขา หรือเราไม่เหมาะสมกับความรัก บางคนไม่ได้ว่ามองว่าเราไม่ได้เหมาะสมกับความรักกับเขาหรอก แต่มองว่าตัวเองอะไม่เหมาะสมกับความรัก ไม่ควรได้รักที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่าด้อยค่าตัวเองนะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ เราไม่รักตัวเราแล้วใครจะรักล่ะคะ เรารักเราก่อนนะจ๊ะ เออ บางคนด้วยหน้าที่การงานการเงินบางอย่างมันมีปัญหาเนาะ มันมีอุปสรรคจะรู้สึกว่าตัวเองอะมันโซลอสอะ เหมือนเป็นคนแพ้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังไว้ด้วยนะ แล้วก็คนกองนี้อะจะรู้สึกว่ามีแนวโน้มคิดเยอะคิดมาก ระวังเป็นซึมเศร้านะจ๊ะ อืม อะถ้าถามว่าวาสนาความรักคุณจะเป็นยังไง เรารู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างเข้ามาให้คุณได้รู้สึกชุ่มชื่นใจนะ แต่วันนั้นคุณต้องรักตัวเองมากพอ คุณต้องเห็นค่าของตัวเองมากพอ แล้วก็คุณจะค้นพบบางอย่าง จะมีใครบางคนเข้ามาจุดประกายความสัมพันธ์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรเจ้าเล่ห์นิดนึง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด บางทีอาจจะหน้าตาดีหรือแต่งตัวดีเสริมตัวเองได้ด้วยนะคะ เข้าสังคมเป็นเข้าสังคมเก่ง เข้ามาในชีวิตของคุณ ถามว่าแรกๆคุณอาจจะแบบว่าดูเขาอยู่ห่างๆ แต่จะเกิดการตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวให้ระวังไว้หน่อยนะจ๊ะคนกองนี้ เขาเข้ามาทำให้โลกของคุณนะมีการเปลี่ยนแปลง มีความสดใสบางอย่างมากขึ้น มีความรู้สึกแฮปปี้บางอย่างมากขึ้น แต่คนกองนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ ค่อนข้างที่จะคิดมาก เอ่อ แล้วก็อาจจะบางครั้งอ่ะด้อยค่าตัวเองให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ อืมไม่รู้ว่าเขาจะโดดเด่นขนาดไหน แต่คุณรู้สึกว่าบางทีอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมกับเขา หรือไม่ก็มองว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับความรัก อารมณ์ประมาณนี้ เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ขออีกห้าใบ ฉันกดอัดไหมเนี่ย กดอัดอยู่เนาะ อืม ไพ่นี้สวยนะ เออ อะ จริง เนี่ย เคยเหนื่อยเกี่ยวกับความรักมาเยอะ เหนื่อย บางคนเนี่ยไม่ใช่เหนื่อยหรอก อาการเจ็บเจียนตายหรือแทบตายไปแล้วด้วยซ้ำมาดามเหมือนได้เกิดใหม่ แต่ยังมีความหวังไหม เอาจริงๆยังมีความหวังกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เออ เรารู้สึกว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ คุณกำลังได้เจอรักดีๆนะ แต่ว่าอาจจะมากกว่าสามเดือนได้ อาจจะมากกว่าปีนี้ได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะใช้ความสม่ำเสมอ ความค่อยๆเป็นค่อยๆไป การค่อยๆสร้าง การใช้งานประณีตงานฝีมือในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความรักนิดนึงนะจ๊ะ เออ แต่คุณได้เจอแน่ ความรักที่ดีๆนะคะ อืม แล้วก็ในที่นี้อย่ามองว่าไม่มีใครสนใจเรา บอกเลยว่าตัวคุณก็มีดี มีเสน่ห์ในตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ แล้วก็คนกองนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยตรงที่เราอาจจะไม่ต้องรอให้เขาเข้ามาจีบ แต่เราต้องเข้าไปจีบเขาแค่นั้นแหละ อืม ถ้าดูจากหน้าไพ่คือเราก็ต้องเป็นฝ่ายรุกด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ เอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้อีกคะในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ข้อสามใบนะจ๊ะ รักดีๆรอคุณอยู่อ่ะฉันบอกเลย แต่ใช้เวลามากน้อยก็อาจจะแตกต่างกันไปหน่อยเนาะ เนี่ย เริ่มเห็นไหม เริ่มมีแรงจูงใจหลังจากฟังคลิปมาดามและพลังงานบวกเริ่มมานะคะสำหรับบางคนนะคะ เริ่มมีแรงดึงดูดในการใช้ชีวิตมี passion บางอย่างในชีวิตมากขึ้น เริ่มมีศรัทธาหรือมีความเชื่อเกี่ยวกับความรักมากขึ้นก็ได้สำหรับคนกองนี้แล้วก็ในที่นี้ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะเจอบางจุดบางอย่างที่รู้สึกว่าเออทำไมฉันไม่สนใจตัวเองอะฉันมารักตัวฉันก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะ เนี่ยความรักที่คุณอยากจะมีความรักที่คุณอยากจะให้เป็นนะมีมันเข้ามาแล้วก็ในที่นี้เรารู้สึกว่าความรักอะบางทีมันไม่ได้มาในรูปแบบสำหรับคนกองนี้นะไม่ได้มาในรูปแบบของ คนรักแบบหนุ่มสาวหรือว่ามาแบบชู้สาวนะคะ เรารู้สึกว่าเป็นความรักแบบครอบครัว ความเข้าใจแบบครอบครัว ความเข้าใจแบบเพื่อน มันมีคนคอยเข้าใจคุณอยู่ บางคนครอบครัวไม่ใช่ safe zone แต่ก็มีคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนบางคนก็มีความหวังดีกับเราเนาะเออเรารู้สึกว่าความสุขมันอยู่ใกล้ๆคุณ แล้วก็มันอยู่มานาน แต่ตัวคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจ อาจจะไม่ค่อยได้ไปโฟกัสก็ได้นะ ตอนนี้อาจจะต้องไปโฟกัสตรงจุดนั้นก่อนก็ได้ หรือความรักในแบบที่คุณคิด ในแบบที่คุณใฝ่ฝัน ความสุขในแบบที่คุณอยากให้เป็นแบบตอนจบของนิยาย เรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เจอแหละ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย อาอาจจะต้องใช้การสร้างหน่อยความอดทนหน่อย ในที่นี้บางทีก็เถียงกับตัวเองอะเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคความรักต่างๆ ได้ถ้าเกิดความรักนั้นดี แล้วความรักนั้นเป็นของคุณนะคะ อืมจริงๆไพ่พลังงานดีนะบอกเลยคนกองนี้ แต่แค่เราต้องออกแนวแบบสายบุกสายลุยแค่นั้นแหละเออ ยังไงก็ขอให้เจอความรักที่ดีความรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะชอบ